เรียนท่านผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทุกคนครับ วันนี้มาสเตอร์ขอนำเสนอแนวทางการปฏิบัติ การประเมินผลการเรียนรู้กลางภาคเรียนที่ 1 โรงเรียน Sarasas Pittaya ครับ สำหรับรายวิชาพื้นฐาน แผนกสามัญและแผนก2ภาษา นักเรียนจะรับการประเมินผลในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาไทย และวิชาภาษาอังกฤษครับ สำหรับรายวิชาเฉพาะแผนการเรียน แผนกสามัญ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ นักเรียนจะได้รับการประเมินผลเพิ่มเติมในรายวิชาฟิสิกส์ วิชาเคมี และวิชาชีววิทยา สำหรับแผนการเรียนศิลป์จีน นักเรียนจะได้รับการประเมินผลเพิ่มเติมในรายวิชาภาษาจีนครับ สำหรับรายวิชาเฉพาะแผนการเรียนแผนก2ภาษา แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ นักเรียนจะได้รับการประเมินผลเพิ่มเติมในรายวิชา English Physics Mathematics และ Social Studies ของคุณครูฝ่ายต่างประเทศครับ และวิชา Physics เคมี ชีววิทยา ของคุณครูภาคภาษาไทยครับ สำหรับแผนการเรียนศิลป์คำนวณ นักเรียนจะได้รับการประเมินผลเพิ่มเติมในรายวิชา English Mathematics และ Social Studies ครับ สำหรับการประเมินผลการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 16 สิงหาคม 2564 แต่ในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทางโรงเรียนของงดการประเมินผล 1 วันครับ การประเมินผลการเรียนรู้กลางภาคเรียนที่ 1 โรงเรียน Sarasas Pittaya จะถูกจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ on application Google Form โดยนักเรียนสามารถเข้าทำการประเมินผลตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนเตรียมพร้อมก่อนทำการประเมินผล 10 นาที ขั้นตอนที่ 2 นักเรียนเข้าระบบ Google Form ขั้นตอนที่ 3 นักเรียนรับรหัสเข้าทำการประเมินผลจากไลน์กลุ่มห้องเรียน และเริ่มทำการประเมินผล ขั้นตอนที่ 4 นักเรียนกดส่งคำตอบก่อนหมดเวลาทำการประเมินผล ขั้นตอนที่ 5 นักเรียนบันทึกภาพคะแนนทุกวิชาหลังการกดส่งแบบทดสอบ และขั้นตอนที่ 6 นักเรียนออกจากระบบประเมินผล Google Form ครับ และเพื่อเพิ่มความเข้าใจในขั้นตอนการรับการประเมินผลกลางภาคเรียนที่ 1 ด้วยระบบ Google Form ผมขอนำทุกท่านรับชมวิดีโอ Presentation เรียนเชิญทุกท่านครับ
ขั้นตอนการเข้าทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form ขั้นตอนที่ 1 เตรียมตัวก่อนสอบ 10 นาที เตรียมตัวเองให้พร้อมเพื่อทำแบบทดสอบ ขั้นตอนที่ 2 เข้าสู่ระบบบัญชี Google ของนักเรียน เพื่อที่สามารถเข้าทำแบบทดสอบใน Google Form ได้ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้นักเรียนไปที่ไลน์กลุ่มของนักเรียน เพื่อรับรหัสและเริ่มทำข้อสอบ เมื่อนักเรียนเข้ามาในไลน์ของห้องเรียนแล้ว คุณครูจะส่งลิงก์ Google Meet เพื่อเข้าห้องสอบให้กับนักเรียน เพราะบางวิชาอาจจะต้องเปิดกล้องสอบ แต่ถ้าวิชาไหนไม่มี คุณครูจะส่งเฉพาะลิงก์ Google Form ให้กับนักเรียน เพื่อเข้าทำแบบทดสอบ ให้นักเรียนกดเข้าไปที่ลิงก์ Google Form เมื่อนักเรียนเข้ามาในลิงก์ Google Form แล้ว นักเรียนรอสัญญาณจากคุณครู ซึ่งถ้าถึงเวลา คุณครูจะส่งรหัสข้อสอบให้กับนักเรียน นักเรียนนำรหัสที่คุณครูส่งให้นำมากรอกลงในแบบฟอร์ม และกรอกอีเมลของตนเองให้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนกรอกอีเมลและรหัสทำข้อสอบเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดถัดไป หลังจากนั้นให้นักเรียนกรอกข้อมูลของนักเรียน ชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อย เมื่อนักเรียนกรอกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดถัดไป ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงของวิชาที่จะสอบว่าข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อ เมื่อนักเรียนอ่านคำชี้แจงเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดถัดไป เมื่อนักเรียนเข้ามาในแบบทดสอบแล้ว ให้นักเรียนทำแบบทดสอบให้ครบและถูกต้องและกดส่ง ก่อนกดส่งให้นักเรียนเช็คดูคำตอบให้เรียบร้อยอีกหนึ่งครั้ง เมื่อนักเรียนตรวจสอบความถูกต้องเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดส่งข้อสอบ ก่อนที่นักเรียนจะออกจากระบบให้นักเรียนแคปภาพหน้าจอเพื่อยืนยันการทำข้อสอบ เสร็จแล้วให้นักเรียนนำภาพหน้าจอที่นักเรียนอ่านส่งไปในกลุ่มไลน์เพื่อยืนยันการทำแบบทดสอบอีกครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายนักเรียนลงชื่อออกจากระบบ
ท้ายนี้ ในนามของคณะผู้บริหารและคณะครูระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ขอส่งความห่วงใยและความปรารถนาดีมายังท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน ทางโรงเรียนขอสัญญาต่อท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนว่า เราจะทำอย่างเต็มความสามารถเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนโรงเรียน Sarasas Pittaya ไปสู่ความสำเร็จอย่างมีความสุข บนพื้นฐานคติพจน์ที่ว่า Agere quod agis ทำอะไร ทำจริง สวัสดีครับ